ลิซี่ลิซี่
โอ้ยจะหลุดแล้วนะ โอ้เข้ามุมปากอยู่เข้ามุมปาก
นี่ไม่ใช่เล็กนะ ไม่เล็กนะ ลิซี่ทำสีเอง เขาให้มา ไปให้ กระดี่เช็คทำสีให้
ระวังโอ้ยเฮ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอ้ย
เอ
มึง้มัดใหม่เลย
ยชิปป้าเลย
เหมือนเดิม
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาครับตอนนี้เราจะแสดงโชว์แล้วนะจากลิงลพบุรี
ไหนวะนี่เดี๋ยว
ไม่ออก
ไม่ออกปักกิ่งเดี๋ยว อันนี้ท่วมหัวนะไม่ใช่ครึ่งตัวนะ อันนี้ไม่ใช่ครึ่งตัวโชดนะ ครึ่งตัวโชด มันมีพลาดไว้กิ่งหนึ่งไง
จิบเนียน มุด โอ้ยมุดเข้าจนได้ เอาหลุดแล้วไหม ตายตาย ตาย ตายไหมตายไหม ตายไหมติดเข้าไปอีก ติดเข้าไปอีกเด็กอะตายไหม ทะลุของหนึ่ง สวย
ไม่มีสวิงไม่มีสวิงนะ
ครับ แรกแล้วมาแล้วเย้อุบลรัตน์ครับอุบลรัตน์
ใจเย็นเติบแล้ว
เคาะหัวก่อนให้มันอ้าปาก โอเค ยอดโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะแล้วปลด เหยื่อเลยนะจับนะ โอ้ยเข่าเงียงเดียวดีนะเข้าจุดแข็ง โอเค
มาปั๊บหล่อเลย
เขาหล่อหน่อยเขาหล่อหน่อยเขาหล่อหน่อยนะ ไซส์กำลังงามครับไซส์กำลังงาม ปลาจิบอุบลรัตน์นะครับ จากนักล่าทีมงานเดอะทีนะครับอุบลรัตน์วันนี้เดอะทีสัญจรมาอุบลรัตน์นะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ
แสงลิบลี วัน นั้นยังมี สิ่งสดใส
ในคืนเดือนดับ
ไปไหม เรียบร้อย
แรงดีจริงๆครับปลาอุบลรัตน์ มาถึงแล้วนะจ๊ะ มาแล้วนะครับปลาอุบลรัตน์ เย็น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 ครับ เหยียบปอ นะครับ มีหกกับตัว
เอ้
รอดแล้วเว้ย
ย
รอดแล้วเว้ย นี่นะครับปลาของน้องอาร์ต ครับผม มาแล้วนะครับชะโดยามเย็น ไอ้สวยเลยนะครับตัวนี้ ไงครับ ตัวนี้กัดปลั๊กนะครับ ปลั๊กมิตรภาพ